เข้ามาเป็นเจ้าของแล้วซื้อใช้ในสิ่งที่ตัวเองเป็นเจ้าของไปเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนๆฟังแล้วก็ไปชวนเพื่อนๆมาเป็นเจ้าของแล้วทุกคนก็ซื้อใช้ในสิ่งที่เป็นเจ้าของนั่นเองนะคะเงินมาจากไหนเดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะฉะนั้นสิ่งที่หมอคิดเนี่ยหมอจะเรียกว่าเป็นนวัตกรรมของการทำให้ธุรกิจขายตรงมาเป็นสิ่งที่สร้างสินทรัพย์ที่แท้จริงให้กับพวกเรานะคะดูนะคะหมอเชิญท่านมาเป็นเจ้าของที่แท้จริงของกิฟฟารีนค่ะงานของทุกท่านคืองานสร้างเครือข่ายเจ้าของกิฟฟารีนงานสร้างเครือข่ายเจ้าของสินค้าเครือข่ายผู้ใช้สินค้าที่นับตั้งแต่วันนี้หนึ่งพฤศจิกายนจะเป็นสมบัติและเป็นกิจการของทุกท่านจริงๆนะคะเรามาดูกันนะคะว่าเครือข่ายเจ้าของกิฟฟารีนคืออะไรวันนี้ช่องทางขายของในโลกใบนี้มีสามช่องทางนะคะมันเป็นความรู้ basic หมอเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะช่องทางแรกคือค้าปลีกค่ะแมคโครบิ๊กซีโลตัสเซเว่นอีเลฟเว่นเซ็นทรัลเป็นค้าปลีกค่ะยังเป็นช่องทางที่เราคุ้นเคยที่สุดในโลกค่ะช่องทางที่สองกำลังมาแรงนะคะตลาดแบบตรง direct marketing ขายออนไลน์ขายผ่านสื่อพวกนี้นะคะไม่ต้องมีคนกลางคนซื้อคนขายว่ากันไปเองค่ะและอันที่สามคือขายตรงค่ะกิฟฟารีนมิสทีนแอมเวย์เป็นขายตรงขายตรงต้องมีตัวกลางเอาสินค้าไปแนะนำค่ะและหมอก็บอกแล้วว่าหมอไม่ได้ก๊อปปี้กิฟฟารีนมาจากขายตรงด้วยกันแต่หมอยอมรับนะคะว่าหมอก๊อปปี้กิฟฟารีนมาจากค้าปลีกนะคะเรามาดูกันค่ะว่าค้าปลีกที่ท่านซื้อมาใช้ทุกวันเนี่ยเขาทำงานยังไงค่ะสินค้าประเภทที่วางขายตามห้างร้าน สบู่แชมพูยาสีฟันอาหารเครื่องสำอางเอาแชมพูก็แล้วกันนะคะขวดสีชมพูเนี่ยถ้าเขาขายเราขวดละหนึ่งร้อยบาท วันนี้นะคะล่าสุดอัปเดตล่าสุดจากไทยรัฐออนไลน์เนี่ยนะคะวันนี้เขาขายเราร้อยบาทเป็นต้นทุนสินค้าที่โรงงาน สิบถึงสิบห้า บาทเท่านั้นนะคะ เพราะเขาสู้กันมากเลยนะคะสู้กันด้วยโฆษณานะคะแชมพูผลิตออกมาแล้วมันไม่มีปากพูดว่ามันดียังไงก็ต้องใช้โฆษณาช่วยใช้ดาราช่วยนะคะซึ่งแพง ไม่มีแชมพูยี่ห้อไหนใช้เงินโฆษณาต่ำกว่าปีละห้าร้อยล้านเลยนะคะโฆษณาทีวีวิทยุสิ่งพิมพ์ออนไลน์แมกกาซีนทุกอย่างเลยนะคะไม่ต่ำกว่าปีห้าร้อยล้านแชมพูไม่มีปากพูดแล้วมันยังไม่มีที่วางด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้เจ้าของสินค้าก็ต้องขอไปวางตามห้างร้านหรือร้านสะดวกซื้อซึ่งห้างร้านพวกนี้เขาก็จะกู้เงินมาหลายหมื่นล้านหลายแสนล้านมากดังนั้นเขาจะเก็บค่าวางหลายอย่างเป็นเงินเยอะมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นกว่าแชมพูยี่ห้อนี้จะมาให้เราสระผมที่บ้านทางเดินของเงินจะเป็นอย่างนี้ค่ะขายเราขวดละหนึ่งร้อยบาทเป็นต้นทุนที่โรงงานสิบห้าบาทสามช่องนี้ค่ะ ให้ห้างกับทำการตลาดโฆษณาเนี่ยนะคะเราเรียกว่าค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกค่ะค่าการตลาดในช่องทางค้าปลีกวันนี้เป็นเงินประมาณ เเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาแชมพูแล้วนะคะฉะนั้นวันนี้สินค้าค้าปลีกเนี่ยถ้าเขาขายเรา ชิ้นละร้อยบาท จะเป็นค่าการตลาดคือให้ห้างกับค่าโฆษณาเจ็ดสิบบาทหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะเป็นต้นทุนกับกำไรสามสิบซึ่งวันนี้หมอคิดว่าเขาจะเอากำไรประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นก็จะเป็นต้นทุนประมาณสิบห้าค่ะนะคะวันนี้อยากให้ทุกท่านลองคิดนะคะว่าของที่เราไปซื้อมากินมาใช้ตั้งแต่เล็กหมดแล้วก็ซื้อไปซื้อมาอีกไปซื้อมาอีกท่านว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินทั้งหมดเยอะไหมคะ เยอะไหมคะ ช่องทางค้าปลีกเป็นช่องทางสุจริตนะคะแต่หมอจะบอกท่านจากหัวใจเลยนะคะว่าเราทั้งหมดเนี่ย อนุญาตให้เจ้าของสินค้าดีๆเขารวยมาเยอะละเขามีเงินมาเยอะละ เราทั้งหมดเนี่ยอนุญาตให้เจ้าของห้างสรรพสินค้าเขามีเงินกันเป็นแสนแสนล้านมาเยอะละวันนี้หนึ่งพฤศจิกายนท่านอนุญาตให้ตัวเองมีเงินได้หรือยังคะ ฮัลโหลได้หรือยังคะได้นะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเรามาดูกันค่ะแนวคิดที่หมออยากจะพูดว่าหมอออกแบบให้คนทั้งประเทศเป็นอย่างไรค่ะวันนี้เนี่ยเรามีโรงงานของเราเองขอให้ท่านมั่นใจข้อแรกมั่นใจข้อแรกค่ะสินค้าของเราไม่แพงและคุณภาพดีข้อนี้หมออยากหมอต้อยอยากให้ท่านท่องไว้ค่ะไม่แพงและคุณภาพดีไม่แพงกว่าห้างร้านที่มีวัตถุดิบและคุณภาพใกล้เคียงกันดีกว่าด้วยไม่แพงด้วยนะคะถ้าเราขายในราคาหนึ่งร้อยบาท เนื่องจากเราไม่ได้เอาไปวางในห้างร้านนะคะหมอจึงจะบอกท่านว่าเราแบ่งเงินไม่เหมือนสินค้าที่วางขายในห้างร้านถ้าท่านซื้อในราคาเจ้าของหนึ่งร้อยบาทมันจะเป็นค่าต้นทุนสินค้าที่โรงงาน สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ หมอถามทุกท่านนะคะถ้าท่านเป็นเจ้าของแบงค์ร้อยหนึ่งใบ จะซื้อสินค้าด้วยแบงค์ร้อยหนึ่งใบท่าน